ซูล่าได้สิจ้าเชฟปิง เอาเราเข้าบิงตับเต่ากันดีกว่า
แง่เข้าไป
นี่ไงล่ะ
แง่แหม ไอ้เจ้านี่
เราเก็บดอกไม้ได้ไหมคะ
ได้สิเขาไปเก็บจากระเบียงแล้วกันนะ
เนี่ย ให้แง่หูเอ้ยถึงหูไป
เก็บดอกไม้สีส้มดีกว่า
โอ้ดีจัง
ดูสิฮะ
ดูสิฮะ ดูสิฮะ ดูเขาพูดไหมเพราะไหม ดูสิฮะ รักนะคะเห็นไหม เห็นพี่พูดไหม พี่อะไรนะลูกพี่ชื่ออะไรนะ
ถัง
อ๋อพี่ช้างแล้วพี่อะไรอีกลูก
ตาไก่
ตาต่ายกระต่ายแล้วมีอะไรอีกลูก
ตาไก่ ถัง
ช้างแล้วกระต่ายแล้วก็อะไรน่ะ
ถัง
ช้าง
กินข้าว
อ๋อช้างจะกินข้าวแล้วมีมดแดงไงไงมดแดง ช้างกำลังกินข้าวพี่น้อง ดูพี่กระต่ายด้วยอย่างนี้เหรอลูก
ตาไก่กินข้าว
กระต่ายกินข้าว
ตาไก่ไม่กิน
กระต่ายเอ้าทำไมอ่ะลูก กระต่ายทำไมไม่กินน้องเพชร กระต่ายลอยคอเหรอ
อะไรกระต่ายไม่กินหรอกกินข้าวมัน
อ๋อกระต่ายไม่กินหรอก แล้วใครจะกินข้าวล่ะลูก
ไม่
แต่ไหนจะมาถามคอยว่า เนี่ยแต่รักคอยไหมมันอ่ะ
ถ้าจะลงคาตรงนี้ คนทาอะไร
วันนี้วันพักผ่อนนะคะวันอาทิตย์วันหยุดโนโนหนูทำอะไรหนูมานี่ เอามานี่ให้ยายเลยค่ะถ้าอิ่มแล้วมาให้ยายค่ะไม่ได้นะ นะ ถ้าใครทำที่ไม่ดีมันจะโดนทำโทษนะ นะคะ วันนี้วันอาทิตย์หนูอยู่บ้านนะคะหนูนอนนะคะหนูนอนเล่นที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะอาบน้ำนอนแล้วค่ะตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> พลอย ทำไม บอกไม่ฟังเหรอบอกไม่ฟังเหรอบอกไม่ฟังเหรอ ไหนไหน ไหน ตีได้แหละ ไปเอาทิชชู่มาเช็ดเลยไป ไปเร็วนี้ เอาทิชชู่มาค่ะ ลงไปเอาทิชชู่มา นู่น เอาตรงนี้ก็ได้นี่นี่เอาตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โหไปเบ่งอีก เออนั่นแหละผ้ามา ขี้เหรอ
ไม่
ไม่ผ้าไปเช็ดปากไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ยมันสกปรกนะหนูอย่ามาทำอีกนะ ทีนี้ใครแน่เพชร เบิ่งความมือนหล่นมั้งเจ้า เบิ่งความมือนเอา บ่มือนดอกเด้ร้านข่อยนะฮู้ฮู้คุณนะ ไปเช็ดแล้วเอากระดาษไปเช็ดแล้ว อย่าทำน้องเพชร จะให้ยายทำยังไงดีดึงหูไหม
ขอโทษ
มันก็อย่าทำนะ ใช่ไหม เช็ดอ่ะเช็ดเช็ด เช็ดเลยค่ะ เมื่อคืนสองสาวเก่งมากอ๋อไม่ดิไม่เลียวเหลือหักไปแล้วอีกอีกอีกนู่น ยัง อีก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 อยู่ตรงหัวน่ะอยู่ตรงหัวเขาน่ะ นู่นนู่น ไม่เห็นเหรอพี่พลอยพี่พลอยน้องเพชรไม่เห็นเหรอค่ะเอาอีกค่ะ ค่ะ เอาอีกค่ะ
หัว
หัว หมดยังยังยัง
หมดแล้ว
ยังค่ะ เนี่ยน่ะอยู่ตรงหัวน้องน่ะนั่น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  เห็นไหมไม่วางอยู่น่ะวางอยู่น่ะ โอเคนั่นแหละค่ะเอาไม่ค่ะเอาใส่เลยค่ะเอาใส่น้อง เอาใส่น้องเลย แล้วก็รูดซิปน้องเข้าให้ด้วย โอเคไหม ค่ะ
ปิดด้วย
จ้า
ปิดด้วย
ปิดด้วยมาทำเป็นไหมเอามาให้ยายรูดให้มา ให้ยายรูดให้
มันไม่เอา
เพชรเก่งไหมลูก เพชรเก่งนะนี่โอเค thank you
Thank you.
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เข็ดไม่เข็ดเลย
ฮะ
ไม่เข็ดไม่เข็ด
เอามันไม่เสร็จอ๋อเหลืออีกอันนึงแล้วนะโหนมันยังไม่เสร็จเลยมา
ไม่เข็ดไม่เข็ด
เออไม่เสร็จไม่เสร็จ เอามาเอารูดออกรูดออกรูดลง รูดลงค่ะเอามาอีกอันนึงเอาใส่อีกอันนึงโอเคว่าพี่พลอยเก่งจังเลยอ่ะพี่พลอยมองเห็นน่ะเอารูดขึ้นค่ะ
แต่ทำ
รูดไม่ขึ้น รูดไม่ขึ้นเก่งมากค่ะ เอาเลยค่ะ อะไรอ่ะลูก เอามาทิ้งเลยค่ะทิ้งขยะเลยค่ะทิ้งขยะโน่นโน่นโน่นขยะตรงนู้นค่ะ เอาใส่กระดาษเลยเอากระดาษเช็ดเลยหนึ่งกระดาษเช็ดกระดาษขาวๆเช็ดออก เนี่ยโอเค ออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก อันกระดาษทิชชู่ม้วนหนึ่งข่อย ตื่นขึ้นมา ปล่อยขี้อยู่จ้ะโอ้ไม่เอาไอชิด ไอชิดนี่ไอชิดนี่ แกล้งพี่สิ พลอยทำอะไรอยู่จ๊ะ <laughs> ขี้ออกไหมจ๊ะ <laughs> บางทีก็เข้าห้องน้ำบางทีก็อย่างนี้แหละค่ะ สองอย่างแล้วนะคะก็เริ่มสอนแล้วค่ะห้องน้ำ อึ๊บ
น้องแพ้เสียบ
เหยียบอะไรลูก
น้องแพ้เสียบต้น
เหยียบบึ้มบึ้ม เฮ้ยขอบคุณดาว100ดวงมาแล้ว โน ถ้าเปิดเราก็ไม่ต้องปิดน้องเพชร น้องเพชร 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 จะจ๋าไหมน้องเพชร จะจ๋าไหมน้องเพชรน้องเพชร
ไม่จ๋า
น้องเพชรจ๋า พี่พลอยจ๋า อุ้ยจะจ๋าคอยเถอะ พี่พลอยจ๋าไม่เอานี่ น้องพลอยจ๋า พี่พลอยหัวยุ่งเลยนะ หัว
ใช่ปะ
ใช่ปะ
เบียนที่
เหม็นขี้เอาคุยกับยายหน่อยสิเมื่อคืน พูดก่อนเมื่อคืน
เมื่อคืน
เห็นหนูไหมจ๊ะ
เห็นหนูไหมจ๊ะ
หนูเก่งไหม
หนูเก่งไหม
หนูพูดได้แล้ว
พูดได้แล้ว
รักพ่อ
รักพ่อ
รักแม่
รักแม่
รักยายแตน
รักยายแตน
รักตาเล่
รักตาเล่
รักนาอาชี คุยอยู่ดีๆนะเนี่ย น่ารักมาก คุยอยู่ดีๆก็มีเสียงชะงั้น พ่อชื่ออะไรนะลูก พ่อหนูชื่ออะไร พ่อโอ้ยซอมบี้โอ้ยไปตามหัวไอ้อีก